ที่ประเทศจีนตอนนี้กำลังเป็นไวรัลเลยนะคะ แล้วก็เป็นมีมที่แบบน่ารักมากๆ โดยเฉพาะในมณฑลทางตอนใต้ เขาหาวิธีการในการปกป้องใบหน้าตัวเองจากแสงแดด ด้วยการเอาใบบัวมาใช้ค่ะ นี่วิธีการ <laughs> เอาใบบัวมาใช้นะคะ และคลิปนี้เป็นไวรัลมากๆเลยนะคะ บรรดาหนุ่มสาวที่สวมหน้ากากใบบัวเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์หรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง แทนการทาครีมกันแดดหรือสวมหมวกนะคะ แต่ใช้ใบบัวเนี่ยมาปิดหน้าแบบนี้แทนแล้วก็มีการเจาะให้เป็นรูตานะคะ ให้เป็นรูจมูกนะคะ จะได้หายใจได้แล้วก็จากนั้นก็เอามาวางบนใบหน้า แล้วก็ใช้สายของหมวกกันน็อกเนี่ยคาดทับลงมาเพื่อที่จะให้ไอ้ใบบัวเนี้ยมันติดอยู่กับหน้าตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็ คุณก็จะเห็นว่าไอ้ก้านของใบบัวเนี่ยมันก็ยาวมาอารมณ์เหมือนเป็นแบบพินอคคิโออะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นยุงอ่ะ บางคนบอกหน้าตาเหมือนยุงเลย บางคนก็บอกเหมือนพินอคคิโอเลยนะคะ ก็เป็นคลิปที่มีการแชร์ต่อๆกันไปเยอะมาก คืออันเนี้ยนั่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีงานวิจัยอะไรหรือเปล่านะที่บอกว่าใบบัวสามารถป้องกัน UV มีงานวิจัยหรือไม่ แต่อย่างหนึ่งนะก็คือว่าแค่เอาใบบัวมาปิดที่หน้าเนี่ยก็ทำให้ใบหน้าของคุณหรือว่าตรงคอที่มันเลยลงมาเนี่ย ไม่โดนแดด พอไม่โดนแดดมันก็คงจะช่วยป้องกันแดดไปโดยปริยายนั่นแหละ แต่ในแง่ของคุณสมบัติของสารอะไรที่อยู่ในใบบัวจะช่วยป้องกัน UV ได้จริงหรือไม่อันนี้ไม่ทราบได้นะคะ แต่ว่าคนที่เขาใช้กันก็บอกว่าอุ้ยเนี่ย ทั้งตัวเนี่ยเป็นผิวแทนหมดเลยยกเว้นหน้าขาวเชียร์เพราะว่าหน้าเนี่ยเอาใบบัวมาปิดแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเทรนด์นะ เป็นไวรัลกันที่ประเทศจีน พอคนเห็นแบบนี้ก็เลยอยากจะลองทำบ้างไม่รู้เหมือนกันว่าที่เมืองไทยจะมีใครมาเริ่มทำมีมแบบนี้หรือเปล่า เพราะบ้านเราใบบัวแบบนี้ก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนคืออันตรายค่ะ มันอันตรายมากๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่า มันเจาะรูอ่ะ แล้วรูมันก็เล็กนิดเดียวด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงไอ้ตัวก้านที่มันยาวออกมาเนี่ยนั่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงนั้นมันก็มีความแข็งในระดับหนึ่ง ถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ล้มหรืออะไรขึ้นมาไปกระแทกใบหน้าเนี่ย อันนี้ก็อันตรายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังแล้วก็รวมถึงจะทำเป็นมีมสนุกสนุกเป็นคลิปสนุกสนุกแต่อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ เพราะว่าหมวกกันน็อกเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ปกป้องอันตรายได้ดีที่สุดเลยนะคะ ปกป้อง ดูแลเรื่องความปลอดภัยถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยสวมหมวกกันน็อกก็จะทำให้ อาการบาดเจ็บเนี่ยน้อยลง แต่คุณจะใส่ไอ้ใบบัวนี้ทำคลิปทำอะไรก็อันนั้นก็อาจจะเป็นความสุขเล็กๆนะคะ ที่ทำได้ในช่วงของหน้าร้อนแบบนี้ให้แต่ละคนได้ยิ้มขึ้นมาได้ แล้วก็มีความสุขขึ้นมาได้จากคลิปอะไรแบบนี้